สวัสดีครับมาพบกับรายการ reaction EP 35 นะครับผม รายการ reaction เป็นรายการที่เอาคลิปสั้นๆทั่วโซเชียลทั่วทุกอย่างทั่วทุกมุมโลกมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็นั่ง react กับฉันนะครับใครชื่นชอบรายการแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์กันมาได้ยินดีรับฟังครับแล้วก็ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเรานะฮะ แล้วก็อย่าลืมครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนนะครับ ถ้าเป็นการเสียเวลามากดูต่อ ในเมื่อวันนี้เป็นวันแรกและกันหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเทศกาลปีใหม่ไทยหรือว่าสงกรานต์ครับขอให้ทุกคนมีความสุขมีความสนุกแล้วก็มีความระมัดระวังในตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่อง7วันอันตรายไม่ใช่หน้า7หลัง7นะ เรื่องอุบัติเหตุหรือเรื่องหลายๆอย่างครับเพราะว่าผู้คนหลั่งไหลกันกลับบ้านหรือหยุดยาวอย่างเงี้ยครับย่อมมีเหตุกระทบกระทั่งกันครับอะไรที่ยอมได้ยอมนะครับก็เป็นห่วงด้วยความเคารพนะครับ ไปครับไปดูกันดีกว่านะครับวันนี้มีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจกันบ้างครับไป เอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับใครสักคนหนึ่งที่กำลังยืนตรงนี้อยู่ก็คือยืนแบบเขาเรียกว่า ทรงลานบินแล้วกัน แล้วก็ลูกศรชี้ไปนะครับแล้วไปดูกันดีกว่านะครับว่าหลังจากนี้มีคลิปหรือว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรครับไป ดูกัน ฮะ อะไรวะ เอา <laughs> นึกว่าเซ็นเซอร์เอา ติดล่มเข้าไปฮะ ตอนนี้คือตกปลาเหรอ มาเป็นเหยื่อเลยเวน เอาละฮะคลิปถัดมาเป็นคลิปเกี่ยวกับคุณหมอทำอะไรสักอย่างหนึ่งถือค้อนไว้น่าจะเป็นการที่เช็คอุปกรณ์ขา หรืออาจจะเป็นขาครับว่าเป็นอะไรครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับไป อ๋อเคาะ <laughs> ไม่ใช่ ทำไมดิ้งงั้นล่ะ มีความเป็นแรปเปอร์เก่าแล้วนี่มีการแบบสบุกสบักสบุก ไม่ใช่ physical คนทั่วไปนะเราเนี่ย เอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับแต่งรถหรือว่ารถแต่งหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ไม่แต่ง ไปดูกันดีกว่านะครับว่าหลังจากนี้หรือในคลิปนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับปา
ขับรถอะไรอยู่
รถเราเหรอ
เออ
รถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
ไหนชวนหน่อยสิ
อยากดูจริงเหรอ
อืม
อย่างเท่เลยโหมีการปะสีเป่านั่นปะนั่น มีความเป็นแม่สีสูง คือบอกตรงนะถ้าเอาไปเล่นพวกบาลูนสีนี่ชนะแล้วเขาแล้วน่ะ เอาไปเลยชนะ เอาละฮะคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการสอนวาดรูปหรือวาดอะไรสักอย่างนะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับว่าหลังจากนี้เขาจะทำหรือเกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้บ้างครับไป ว้าบอ๋อทำการสเก็ตล่างครับมีการสเก็ตจุดครับพลอตไปแล้วครับนี่มีเป็นปากครับแล้ววาดผมครับสุดยอดมีเติมอะไรนู่นนี่นั่นครับมีสีแล้วครับฟ้าบฟูบสวยอย่างแน่นอนครับ <laughs> ตีตา เดี๋ยวมาไงเกือบแล้วเนี่ยคืออะไร นี่ขายหัวเราะปะเนี่ย <laughs> จอจี้นี่ว่าเราอะ วาดรูปไม่เหมือนฮะเอาละฮะคลิปนี้นะครับมีข้อความเขียนว่าตุ๊กแกร้องเหรอไม่ใช่ครับตุ๊กแกขำเหรอใช่ ไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้เกี่ยวกับอะไรครับไป <laughs> มี intro ด้วยนะฮะ อีกทีนะฮะ ตั้งแต่ อ๋อมีลูกคอ <laughs> มีความต่อเนื่อง กลัวจับคีย์ไม่ได้เลยมาเป็นระเดิด <laughs> ใช้โน้ตหลายโน้ตหน่อย เอาละคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการสัญจรอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าเกี่ยวกับอะไรยังไงและมีอะไรเกิดขึ้นในคลิปนี้บ้างครับแต่มั่นใจนะว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการขับหรือขี่อะไรสักอย่างครับไป อ๋อเปิดกล้องถ่ายอะไรมาหาอะไร เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ <laughs> ดาบทอหรือดาบอะไรเนี่ย กุญแจใครเหรอ โอ้โหแล้วดังฟึดมาด้วยกุญแจใครหายเอ่ยมารับได้นะ แล้วมึงจะขับกลับไงวะ กุญแจมึงอยู่ในยางกูเนี่ย เมื่อประเด็นอะคือ โอ้โหเฮี้ยรั่วเลย ร้านยางอยู่ไหนฮะ ป่าไอ้กูก่อนกุญแจมึงอะ เอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปที่โพสต์อยู่ตรงผนังอย่างหนึ่งแล้วก็มีตัวอะไรไม่รู้อยู่นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าเกี่ยวข้องอะไรไงกันครับป่า ตัวอะไรวะนะ อ๋อแมงกะจัวเหรอ ยังไงต่อ ยังไง โอ้ยมึงจะบินแล้วแมงสาบเหรอโอ้ยเหี้ยขนลุกเอ้ยแม่งตัวเบอเริ่มเลย เมื่อเพื่อนบอกว่าจะกลัวทำไมว่าแมงสาบแมงสาบที่กูเจอ ใหญ่กว่าหมาบ้านกูอีกอีเวน มึงไม่เป็นกูไม่รู้หรอกเอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปที่ถูกมองหรือว่าถูกตั้งกล้องไว้ตรงสี่แยกนะครับน่าจะเป็นกล้องวงจรปิดหรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับแต่ไปดูกันดีกว่านะครับว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นในคลิปนี้บ้างครับไป อ๋อเฮ้ยโอ้แล้วยังไงเนี่ยแล้วโอ้โห เดี๋ยวนะ ไม่มีไฟแดงเลยเหรอแล้วยังไงต่อโอ้โหวุ่นวายจัดแล้วไงไม่ชนกันด้วยนะฮะ เฮ้ย วุ่นวายแบบไม่ชนกันไม่บีบแตรกันด้วยนะ เออถือว่าดีนะไม่รู้ของประเทศไหนนะฮะ ในประเทศเหรอโอ้โหบีบแตรกันยับเลยสัตว์ โอ้โหมีการให้กล้วยด้วย เอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายจากในรถนะครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้เกี่ยวกับอะไรแต่น่าจะเกี่ยวกับรถคันข้างหน้าอย่างแน่นอนครับที่มีความ ยังไม่ success นะฮะ ไปครับ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย มึงรีบอะไรขนาดนั้น กลับไปล้างก่อน กลับไปล้างก่อน มึงลืมไหมเนี่ย ว่ามึงลืมแหละ
มีสองความเป็นไปได้ครับความเป็นไปได้แรกคือรีบความเป็นไปได้ที่สองคือหนีมาฮะ อารมณ์ล้างแบบไม่ถูกใจหรือล้างแบบเฮ้ยอารมณ์จะโด้อะอารมณ์ feel ออกมาแบบเหมือน GTA ฮะ ไงความเป็นไปได้สุดยอดไหมเอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับรถคันหนึ่งครับกำลังจะเข้าจอดหรือเปล่าครับแต่เขาชี้เป็นลูกศรชี้มานะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวคลิปนี้หรือมีอะไรต่อจากนี้มีอะไรกันบ้างครับไป เอามาจอดเข้าซองฟ้าบโอ้ยทีมันพอไม่พอดียังไงต่อยังไงต่อครับโอ้ยยังไงต่อยังไงอยู่ที่เอ้ย <laughs> อย่างนั้นเลยเหรอเออก็จริงครับเพราะมึงก็จอดเกินอ่ะ ถือว่าก็ไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นนะฮะ <laughs> ก็มึงจอดไอ้น่ะ สุดยอดครับสุดยอดเป็นกำลังใจให้ครับคนแบบนี้ครับดีไหมอื่นเขียนให้แม่งเอ้ยเอาละฮะคลิปนี้ถูกถ่ายขึ้นที่น่าจะเป็นอ่างล้างหน้าในห้องน้ำนะครับแล้วก็มีข้อความเขียนว่าเอ้านึกว่าเพื่อนแกล้งครับจะเกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้กันบ้างนะครับไปดูกันดีกว่านะครับไป เปิดน้ำครับ ต่ออ๋อล้างหน้าเพิ่งเสร็จแปรงฟันเพิ่งเสร็จแล้วมีมือมาฮะ มือเหรอ
แกล้งกันอีกแล้วใช่ไหมโต้ง
แกกันอีกแล้วใช่ไหม
อืม นี่เฮ้ยจุ๊บ อ้าวเฮ้ย อ้าว
ฮะ ฮะ ตัดต่อหรือเปล่าวะ หรือตัดอะไรหรือเปล่า กูพลาดอะไรไปเนี่ยเดี๋ยวดูอีกรอบได้ไหมฮะว้า มีคนบอกว่า เนี่ยแล้วเหมือนตัด อ๋อใช่ใช่เหมือนตัดจริงๆด้วยครับอ่ะ เนี่ย
อืม
ฟ้าบ
นี่เฮ้ย
เนี่ยเฮ้ยชึบเนี่ย
อ้าวเฮ้ย อ้าว
จะบอกเฮ้ยชึบเหมือนมีตัดไปนิดนึงนะแต่ก็ให้เป็นเรื่องของพี่แจ็คแล้วกันครับ คืองี้นะพี่แจ็ค อ๋อแจ็ครายการเดอะโกสเหรอ แจ็คแฟนฉัน <laughs> ไม่ใช่คนละแจ็คแจ็คไหนอะแป๊บโฮเหรอ <laughs> ไม่ใช่พี่แจ็คมาเล่าเรื่องผีก่อนเลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ EP นี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องผมนะครับอย่าลืมครับคอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนด้วยนะครับกระผม อย่าลืมครับฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเรานะครับ สนุกสุขสันต์ในวันสงกรานต์หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยโดยมีความสนุกแล้วก็อยากให้ห่างไกลจากเรื่องอุบัติเหตุครับขอทุกคนปลอดภัยในวันหลังสงกรานต์แล้วก็วันขึ้นปีใหม่ไทยนี้อย่างมีความสุขนะครับ พรุ่งนี้ครับมีคอนเทนต์ครับแคปฉันเอ้ยไม่ใช่สั้นๆ ขออภัยเยอะเกิน เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าคอนเทนต์สั้นๆเป็นอย่างไรกันพรุ่งนี้เจอกันขอบคุณทุกคนด้วยทุกท่านด้วยสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ไม่ดัง ดังละ